ยิ้มเลยยิ้มแล้วผู้บ่าวน้อยเอ้ยบ่เอาเอ้ใช่เอออาบแล้วบ่น้ำนี่
อาบแล้ว
อาบแล้วบ่ไปแก่กล้วยเวียดไปรับจ้างทำบ่อืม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 แต่แต่เช้าพุ่นบ่นะ
โดย แต่เช้าพุ่น
โอ้ต้องตื่นแต่เช้าเด้นี่เนาะ
โดย
วันนี้มาให้นี่เฮ็ดน้ำกันซั่นบ่ล่ะ
เอาแล้วบ่
ให้เฮ็ดนำกันตอนเฮาตอนเฮาอยู่นำกัน
อ๋อตอนอยู่น้ำกันนั่นช่วงเดือนหกนั่นอันให้นั่นเฮ็ดน้ำกัน
โดย โดย
อ๋อเท่าสรุปมานี่ว่าไล่จักสอบเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวจังมาแบ่งกันบ่
โดย
มีจักคนเฮ็ดน้ำกันนะ
มีแต่เฮากับแม่ยาน
เจ้ากับแม่ย่า
โดย
อืมอ้าวถือว่าเปิดภาพเปิดกล้องมาเนาะก็เห็นมุมเก่ามุมเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าอีกบ่หลนบ่นานอาจจะได้มีการเคลื่อนย้ายเนาะมือสองมือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้เฮาก็อัปเดตอ่าติดตามชีวิตของทางอ่าน้องๆเพิ่นให้ทางพ่อแม่พี่น้องเฮาอ่าได้รับได้ชมเบิ่งนำกันเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เฮ็ดหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็อ่าเพราะว่ายังบ่ทันได้มีการอ่าซื้อแล้วก็ยังบ่ทันได้มีการขายแล้วก็ยังบ่ทันได้มีการปลูกสร้างเนาะอ่าเอากลับมาพูดมาคุยมาเยี่ยมยามอัปเดตเบิ่งนำกันอีกเนาะอ่าโอ้ย <coughs> คือสิเป็นไอได้ได้บาดนี้พี่น้องเนาะใครอยู่มื้อนี้พี่น้องเนาะถือว่าเป็นมื้ออีกมื้อหนึงที่ว่าฟ้าฝนอ่าบ่ตกเนาะเป็นครึมๆซื่อๆอ่าเอากราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะกับช่องทาง พ่อ น้องเปลล์อ่ามาอยู่อ่านี่แหละพี่น้องเนาะกระตูบริมสระน้ำของทางน้องฮังอาเจืองอีกคือเก่ามื้อนี้กับพี่น้องเนาะอ่าเอามาพูดมาคุยมาถามเบิ่งนำกันเนาะเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าทางอ่าอ่าน้องฮังไปพูดเข่าพูดน้ำเนาะไปพูดเข่าพูดน้ำน้ำอาณาพ่อปู่แม่ย่าพี่น้องเนาะแต่ว่าก็อ่าบ่เชียงก็ได้ถามไปคร่าวๆทางอาเจืองว่าอ่าไปพูดน้ำกันจังซี่นี่สิถือกันอยู่บ่กับพ่อปู่แม่ย่าเนาะทางอาเจืองก็ได้ตอบว่า ก็ยังเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้ถึกได้ตองกัน แต่ว่าข้าวนี่บ่ฮู้ว่าเป็นแบบใดข้าวนี่ทางน้าเจืองว่าคล้ายๆว่าเฮ็ดแหละเพิ่นแบ่งแบบส่วนไผส่วนมันหั้นนะพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็ต้องจำเป็นต้องไปเออเนาะเอาเดี๋ยวไปถามเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องแต่ว่าทางน้องฮังนี่ก็อ่าคำเว้าคำจาเป็นแบบภาษาลาวนี่ก็สิเข้าใจยากแหน่จักหน่อยบ่คือทางอาเจืองเนาะพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าทางอาเจืองเราเป็นคนอ่าคนร่ำคนเรียนเนาะคนร่ำคนเรียนเรียนจบสูงแน่อ่าเว้าคำลาวนี่ก็สิได้เนาะแต่ว่าทางน้องฮังนี่บ่ได้เรียนได้พี่น้องเนาะอ่า <coughs> ไปซื้อปิ้งหมูมาฝากทางน้องเพิ่นพี่น้องเนาะสี่ห้าปิ้งพอได้กินโอ้ยเป็นจังใดเนาะมื้อนี้จ๊ะเอ้ <laughs> ยิ้มเลยยิ้มแล้วผู้บ่าวน้อยเอ้บ่เอาเอ้ใช่เอออาบแล้วบ่น้ำนี่
อาบแล้ว
อาบแล้วบ่
โดย
เออเอาดีแล้วเนาะจะได้ช่วงวะช่วงบะเนาะ
โดย
เออเอาสบายดีทาง
สบายด
น้องีฮังอืมเนาะอ่ะมึงเด้อเอาบ่เสียงนี่ไม่นะจะโรยแล้วบ่
<laughs>
เออ
จ้าจ้ะ
จ้าแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
บ่โอ้น้องนั่งได้เนาะแข็งแรงได้นี่เนาะตั้งไม่ไล่เลย
อันนั้น
อืมอืมน้ำยังแสบน้ำต้มชงน้ำให้ลูกนี่บ่
โดย
อืมเออใช้พ่อไปทางใดสามมื้อนี่
ไอ้อยู่พูนอยู่บ้านแม่ย่า
เอออยู่เทิงพุ่นบ่
โดย
เออฮะอย่าหลอกซะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวจังจังว่าจังคุยนำกันเออคือว่าไปฮูดข้าวซะบ่เมื่อวานนี่
พูดเข้า
แล้วแล้วเนาะ
ยัง
ยังหลายอยู่บ่
ยังมาไล่มา
อืมมื้อนี้เป็นจั่งใดซะคือบ่ไปมื้อนี้ล่ะ
อาเชียงไปแกโกยเวียด
โอ้ก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมอืมไปแก่กล้วยเวียดไปรับจ้างซั่นบ่อ
โดยื
มอืมๆๆไปแต่เช้าพุ่นบ่น่ะ
แต่เช้าพุ่น
โอ้ต้องตื่นแต่เช้าเด้นี่เนาะ
โดย
บัดนี้มาแล้วบ่บัดนี้น่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเนาะ
โดย
เออ <laughs> เล่นรถน้อย
<laughs>
<laughs> รู้จักแท้เนาะอืมเออ เพิ่นให้วันเท่าใดนั่นล่ะ
วัน
อันเวียดจ้างได้
หกสิบ
หกสิบบ่
คันหกสิบ
ต่อคันรถซั่นบ่
โดย
โอ้ไปฮอดไสอันนี้น่ะ
ไปฮอดเวียดพุ่น
อ๋อหม้องชายแดนเวียดพุ่นบ่
โดย
ปาโธ่
แล้วก็ไปตัด ตัดอยู่ อยู่พูน
อืม
แล้วไปแก้อยู่เวียด
อืมไปแก่อยู่เวียด
โดย
หกสิบพันซั่นบ่
โดย
อ๋อต่อคิวเด้อเนาะ
โดย
เออเอาดีแล้วเนาะมีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำเนาะ
โดย
อ่าถือว่าเป็นเวียกที่ถนัดอยู่แล้วเคยเฮ็ดแต่ไหนมาอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืม อืมอืมอืม อืม ข้าวบัดนี้ฮูดแล้วเอาไว้ไสซะเนาะ
ยัง
อยู่ไสข้าวเจ้าฮูดเมื่อวานนี่
อยู่อยู่ป่า
ยังปะอยู่ไร่พุ่นบ่
โดย
โอ้
บ่มีรถ
เอ้ามัน
มา
มีหม้องไว้หม้องหยังอยู่บ่มีเหมือนส้นห่มซี่อยู่บ่
บ่มีมีแต่
มีแต่แพตังนี่บ่
โดย
เอ้ามันบ่เปียกบ่นี่
<laughs> เปียก กัน
<laughs> มันจะบ่ตึก
เป็นตก
นั่นบ่ออกงอกบ่
โดย
อืม <laughs> เอาเปลี่ยนกันเนาะ
โดย
เมื่อนี้ทางผัวไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้เมียเอาลูก เปลี่ยนสลับບົทเวียน ดีแล้ว <coughs> มาจักโมงซะเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้คอยนี่ สี่โมง
แม่นบ่สี่โมงบ่เสียงยังอยู่นี่อยู่ได้สี่โมงนี่ยังบ่เห็นจะมาอยู่
คนห้าโมง
ห้าหกโมงพุ่นบ่จักเบิ่งนี่เนาะ
โดย
อืมย่างไปบ่น้อง
ย่างไป
อืมไกลอยู่บ่หม้องไปน่ะ
ใกล้อยู่พุ่น
อ๋อมันขึ้นไปทางใดน่ะ
ขึ้นทางแวมัน
ไปทางบ้านสกีพุ่นบ่
บ่นี่ทางแวเฮือนหลังใหม่
ทางไปเฮือนหลังไม้ขึ้นตรงไปซ้ายมือนั่นบ่
โดย
อืมอ๋อหม้องทางเลี้ยวหม้องเขาเจ้าอันว่าขนมันหั่นบ่
โดย
โอ้ อืมอันข้าวนี่ฮูดนี่ เจ้าไปฮูดมาจั่งซี้นี่แบ่งของทางครอบครัวซุมเจ้าเลยบ่
โดย
อืมเอาไร่นี่เฮ็ดนำกันซั้นบ่ล่ะ
ให้เฮ็ดนำกันตอนเฮา ตอนเฮาอยู่นำกัน
อ๋อตอนอยู่นำกันนั่นช่วงเดือนหกนั่นอันไร่นั่นเฮ็ดนำกัน
โดย โดย
เออบัดนี้อัน ก็เลยไปฮูดบัดนี้แบ่งกันแล้วบ่ หรือว่ายังอยู่ล่ะ
ยังบ่ทันแบ่ง
คือไปฮูดก่อนแม่นบ่
โดย
อ๋อเท่าสรุปมานี่ว่าได้จักสอบเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวจั่งมาแบ่งกันบ่
โดย
มีจักคนเฮ็ดนำกันนะ
มีแต่เฮากับแม่ย่าน
เจ้ากับแม่ย่า
โดย
อืม สองคนแน่เนาะ
โดย
บ่ได้มีคนอื่นมาอีกบ่
บ่
โอ้คิดว่าประมาณสิได้จักสอบสะเข้า เดี๋ยวเข้าฮูดนะ
เราบ่ฮู้จักมัน
ลายเติบอยู่บ่หม่องเฮ็ดกว้างเติบบ่
กว้างคือ กว้างบนประมาณ ฮอดทางพุ่น
จากนี่ฮอดทางยางพุ่นบ่
โดย
โอ้ แต่ว่าก็ต้องมาแบ่งกันแน่เนาะ
โดย
แต่ว่าก็ แบ่งนี่แน่นอนยันก็บ่ซ้ำกันอยู่แล้วเนาะเพราะทั้งแม่ย่านี่ก็ต้องเอาหลายกว่าทั้งลูกไผ่อยู่แล้ว
โดย แม่ย่าหาเอาไว้ส่ำนั้นก็ได้ส่ำนั้น
อืม เราเอาให้เจ้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นี่บ่ตอนเราอยู่นำกัน
ตอนอยู่นำกันตะกี้นั่นให้เนาะ
โดย
ตอนที่ว่านอนอยู่เทิงเฮือนน่ะเนาะ ตอนนี้แยกออกมานี่ก็
โดย
แค่ว่าเฮาอยู่ไผอยู่มันน่ะเนาะ
โดย
อืม ว่าคันมาอยู่นำแยกไผแยกมันป่านนี้ยังให้เนี่ยข้อยก็ยอมแล้วเนาะ
โดย
<laughs> สิไปอยู่ใช้ได้เนาะ อืม อืม อันถือข้าวถือน้ำเจ้าถือไปกินเองด้วยบ่สมมุติว่านี่ซะเนาะ
ถือกันเอง
ถือจากอยู่เฮือนพี่บ่
โดย
อ๋อห่อแล้วก็ไปกินอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อืม อืม อาบน้ำแล้วบ่นี่นะ บ่ล่ะ
<laughs> อาบลิ้น <laughs> ลิ้น
แข้งเราคือมุมแท้ซะ <laughs>
<laughs>
อาบน้ำให้ลูกอีกเด้อให้มันอันนั้นแน่มันเกลี้ยงมันก่อยแน่
โดย
แม่เราเล่นรถนี่แอนแอนอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs>
อืม แอนแอนอยู่ เออเนาะจักเล่นเรากันเนาะหกเดือนนึงกัน รถน้อยไผซื้อมาให้
รถบ่เพิ่งสิ
บ่เพิ่งบ่
โดย
โอ้บ่เพิ่งนี่เนาะตั้งซื้อรถให้คือเจ้าของนี่รอเนาะ
โดย
เออเบิ่งรถจักรเรากับเราเอง กับคนซื้อน่ะคือมาคือกันแท้ใด
<laughs>
<laughs> โอ้ไปใช้นะ <laughs> อันนี้อันนี้เนาะ อืม เอาพอดีแล้วบ่เสียเงินซื้อนี่มาฝากแล้วด่าเด้อ <coughs> มันว่านั่นก็จุไผ่แล้วอุ่นเอาอีกเทื่อนึงก็ได้ ว่ามันมันกินฮอดได้ตอนแรงพุ่นแหละมันบ่ได้เสียง่ายดอกอันนี้เด้อสิ้นแห้งเอาล่ะ
ขอบใจเด้อ้
โอ ยเอาเป็นหยังดอกนะเอาไว้พุ่นละ แบ่งพากันกิน อ่าอันเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ได้แบ่งให้ทั้ง พี่น้องอยู่บ่
แบ่งให้ แม่ย่าแบ่งให้ เอื้อยเฮานี่
อืมอันนี้บ่แม่นี่บ่
โดย
แม่น้องหยังเกาะ
แม่นางเอิง
แม่น้องแม่น้องเอิงเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นเครียดแล้วบัดนี้ เครียดไว้เนาะ เว้ยลิ้นแล้วก็เครียดงี่เง่าได้นี่เด้อเพิ่นห้องบ่คักได้นี่ เนาะ เรานอนหากระตื่นบ่ล่ะลูกเจ้า
ตื่นแล้ว
อืม กินนมแน่แล้วก็กินข้าวนั่นน้ำแน่เนาะ
โดย
ทีนี้แล้วก็นอนน่ะเด็กน้อยนะเบิ่งหน้าตาเซื่อๆอยู่จักหน่อยก็หลับแล้วฮะ อ่า อันบ่ได้พบเจอกันเห็นกับทางน้องปูนานี่แต่หึงนะบ่เจ้า
แต่หึงก็ เห็น
เห็นบ่ได้เห็นกันนานแล้วบ่ได้จักเดือนแล้ว
โดย ก็ สองเดือนนี่
ฮะ
สองเดือน
แม่นบ่
โดย เราบ่ได้ไปเฮือน
เอ อแต่ว่าถ้าเจ้าไปนี่คือเจ้าต้องเมื่อดิ้นอยู่เฮือนเราพุ่นบ่
โดย
อ๋อ อืมๆ เอามีโอกาสจังไปเยี่ยมไปยามเนาะ
โดย
เยี่ยมยามถามข่าว อันทางแม่ตู้เนาะ ทางแม่ตู้นะ
โดย
อันเป็นอันแม่ตู้แล้วนั่น เป็นเป็นเอื้อยเด้เนาะ
เฮา เฮาก็อยากไปบ่มีรถไป
อืมจากนี้ไปก็ประมาณจักกิโลเลยพี่น้องประมาณ บ่ฮอดหรอกสิบโลประมาณ หกเจ็ด ลักนี่แหละ
โดย
จากบ้านนี้ไปหาบ้านน้องปูนานี่บ่ได้ไกลปานใด ยิ้มเลย โอ้ <laughs> อันเวลาเรานอนก็ให้เราจับเอาเด้อ
โดย
ฝึกเอา ฝึกเอาให้เราจับกินเองเอาบัดใหญ่มาก็จังบ่ยาก ส่งให้มันจับกินเองเลยโลด <laughs> เอาก็อยู่เพราะว่าเสื้อผ้าน่ะแพรมื้อนั้นมันก็หลายแน่เนาะเราก็
โดย
อ่าแบ่งกันแบ่งกันใส่ นี่แล้วเนาะ
โดย
อ่า บางเทื่อมีมาใหม่อีกก็จัง อันนี้อีกเนาะเสื้อผ้ามันมืดหรอก
โดย
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นฝากมาให้ใหม่อีก <coughs> อืมกินหลายแท้นี่ก็ <laughs>
<laughs>
กินหลายแท้ กินแล้วก็ซึ้งน้ำ โอ้ มื้อหนึ่งนี่ส่งจักเทื่อละจักเต้า
หนึ่งเต้า
ฮะ
หนึ่ง
บ่บ่แม่นกินตั้งแต่ตั้งแต่เช้ามาจนค่ำนี่เต้านี่เบิดจักเต้าเรากิน
สองเต้า
สองเต้า อืมอยู่บ่สองเต้า
สองเต้าฮอด ห้าโมง อันนี้ ฮอดสามโมง
ช่วงนี้เราช่วงสิกินหลายแท้นะ
โดย
ประมาณสามสี่เต้าพุ่นบ่จัก
บ่
ฮอดบ่
บ่บ่ฮอด
มื้อละสองเนาะ
โดยมื้อละสอง
มื้อละสองเต้า <coughs> อืม อยากนอนนะหาตาซื่อๆอยู่ ได้พอแล้วพอแล้วเอาเห็ดเอาเอานุ่มเอาเบิ่งอยู่ฮะ แน่ ยินว่า เยอะแล้วนุ่มแบบนี้ จับเอาจับเอาจับเอา โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้รู้สึกว่าน้ำหนองอันนี้คือเพิ่มขึ้นเนาะ
โดย
คือว่ามันหลายขึ้นกว่าเก่า มาเมื่อนั้นคือว่าน้อยเดียวนะมันมันเพิ่มขึ้นได้นี่ โอ้ผมมีปลาอยู่พี่น้องเนาะบ่อนอยู่ มื้อนี้นี่บ่ได้ไปไสมื้อนี้เจ้าก็เนาะ
โดย
อยู่อยู่นี่แหละเนาะ
อยู่เฮือน
มื้ออื่นเพิ่นบ่จังไปบ่นี่นะ
มื้ออื่นไปหุดข้าว
เออ เออครับบ่แน่ได้มื้ออื่นพังเบิ่งเด้อบ่เชิงสิแจ้งบอกคร่าวๆก่อนเพราะว่าถ้าทีมงานขึ้นมามื้อนี้นี่มื้ออื่นอาจจะนัดหมายเรื่องที่ดินได้
โดย
บ่พาไปแต่เช้าเด้อมันสิยุ่งกับผัวเจ้าแล้วผัวเจ้าสิไปนำอีกมันสิยากได้
<laughs>
ฟังเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
แต่ว่าช่วงแรงๆเพิ่นจังสิได้คำตอบเดี๋ยวสิมาแจ้งอีกเทื่อนึง
โดย
อืม ทีมงานเพิ่นขึ้นมาก็แม่นว่าได้ มาแจ้งแล้วก็นัดหมายเรื่องที่ดินที่ทางและซื้อให้แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็จังมีหยังก็จังว่าจังคุยนำกันไปบาดนี้ <coughs> เนาะโอ้ดีๆนี่กินนมกัน ข้าวเราก็กินน้ำอยู่บ่
กินแล้ว
เออป้อนข้าวน้ำเนาะ
โดย
ป้อนข้าวน้ำกินข้าวน้ำ อ่าทางอันพ่อบ่ได้มาเยี่ยมได้บ่ล่ะช่วงนี้
บ่
โทรหากันอยู่บ่
บ่บ่มีโทรศัพท์
เพราะว่าและอันอยู่บ้านเจ้าอยู่พุ่นกับสัญญาณมีอยู่บ่
ก็บ่มีสัญญาณ
สัญญาณโทรศัพท์บ่มีบ่อยู่พุ่นน่ะ
โดยก็ขึ้น้ภูมีสัญญาณ
โอ ขึ้นภูจังมีแต่ว่าอยู่ตัวในบ้านนี่นั่นบ่ได้มีเนาะ
โดย บ่ได้มี
อืม อืมมันก็ อยากยากแน่เด้อเนาะ ยากลำบากแน่เพราะว่าช่วงนี้เราต้องใช้สัญญาณเกี่ยวกับโทรศัพท์ในการติดต่อหา
โดย
อืม เอาเบิ่งก่อนเนาะถ้าวันโอกาสวันดีๆถ้าว่าดงที่ดินที่ทางใหม่ก็จังให้เรามาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าก็เรายังหูดเข่าอยู่บ่ โอ้เจ้า
ยัง
ยังบ่ทันได้แล้วบ่
บ่
เออ อืม ฮึด เออ เอาเอาลูกนอนซะเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออเราอยากนอนเด้อฮะ กินนมก็เอานอนได้รถฮะ พอแล้วเดี๋ยวอันทางบ่เชียงเดี๋ยวสิเข้ามา อ่าหาใหม่เนาะ
โดย
อ่ามีหยังเพิ่มเติมเดี๋ยวสิมาแจ้งใหม่อีกเทื่อนึง
อืม
อ่าเราอยากนอนแล้วหาลูกนอนซะ อ่าทางอาเจืองก็เราไปเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่าจังคุยนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
เออเอาโอเคเด้อล่ะเด้อโดยๆเอาสบายดีเนาะ
โดย สบายดี
โดยเอา เฮ้ยเนาะซะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปเรื่อยๆบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วว้าว <coughs> โอ้นี่บอกกระยังไปหูดเข่าอันนี้เนาะ อืมเสื้อผ้าหน้าแพ้ก็ฟาดไปแบบนี้แล้วก่อนเนาะ อืม เอาเอาละเนาะตามนั้นละพี่น้อยมา เยี่ยมยาม ตามข่าวน้ำกัน อืมบ่ได้ไปหูดเข่าหูดน้ำมื้อนี้กันเนาะเพราะว่าหยุด เอาลูกแล้วก็ทางอาเจืองก็ไป ขึ้นกล้วย สำหรับบุญเวียนซอยกันผัวเมีย อ่ามื้ออื่นเราว่าจังสิไปหูดเขาเราว่าเนาะแต่ว่าก็เบิ่งน้ำกันคือทางพ่อน้องเปลวว่าอะไรพี่น้องเนาะถ้ามีที่ดินที่ทางมีการเคลื่อนไหวก็แม่นว่าให้ทางน้องเพิ่นยุติก่อนเนาะบ่ต้องให้ไปหูดเขา อ่าให้ทางพ่อปู่แม่ย่าหูดก่อนพี่น้องเนาะ อ่าบัดแบ่งก็จัง อ่ามันจังได้หลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ไปอะไรเนาะมีอย่างเพิ่มเติมจังใดเดี๋ยวมาแจ้งทางพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมน้ำกันเด้อเนาะแล้วก็ทาง อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ถามมาอยู่เนาะเคสของทางน้องออย อ่าน้องออย ทางพ่อตู้เจ็ดปีพุ่นแหละพี่น้องเนาะก็ยังถามข่าวถามหาอยู่ อ่าเบิ่งก่อนวันเวลามื้อนี้คันว่านั่นก็สิเข้าไปเยี่ยมยามทำข่าวทางน้องๆเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เข้าไปนานเลย เออ ก็จังว่าจังคุยนํกันเนาะ ไปเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะ อ่ามีหยังจังว่าจังคุยนํกันเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี